สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อ อันอันพี่ใหม่พี่ใหม่สั่งเอ่อกุนเชียง สั่งกุนเชียงจากเอ่อเอ่อ จากหมู่อยู่จากหมู่เอ่ออยู่ในเฟซนะจ๊ะ คนสคนสนิทกันนั่นแหละสั่งจากน้องจอยจ้ะพี่น้อง เพิ่นขายเบิดทุกอย่าง นี่จ้ะ แพ็คแพ็คหนึ่งสิบหกยูโรพี่น้อง นี่ กุนเชียงพี่ใหม่สิสิลองทอดกิน แพ็คแพ็คละสิบหกยูโรพี่น้อง มันก็พอซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพราะว่าเอ่อเอ่อถ้าเฮา ถ้า ถ้าเฮาเอ่อ ซื้ออยู่ร้านไทยมันมันก็แพงคือกันพี่ใหม่ พี่ใหม่พี่ใหม่ว่าถูกส่ำใดนี่พี่น้องสิบหกยูโรนี่ นี่ กุนเชียงพี่น้อง ทอดกินกับข้าวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะทอดกินกับข้าวร้อนๆแซ่บปานหยัง มันมันมีจักอันเดี๋ยวพี่ใหม่นับก่อน หนึ่งสองสาม มีหกอัน หนึ่งเออมีแปดอันแพ็คแพ็คหนึ่งมีแปดอันพี่น้อง แพ็คละสิบหกยูโร ทอดกินกับข้าวร้อนแซ่บคักเพิ่นมีขายหลายอย่างพี่น้องเพิ่นมีรสดีมี โอ้ยน้องจอยเพิ่นขยันเพิ่นคั่วพริกคั่วเอ่อข้าวคั่วขายแล้วก็ ของกินของโอ้หลายอย่างจ้ะเพิ่นเฮ็ดขายพี่น้อง สั่งได้เลยจ้ะสั่งได้ถ้าไผสนใจเอ่อถ้าไผสนใจอยากสั่งคือพี่ใหม่เอ่อเอ่อเอ่อ ขอที่อยู่กับพี่ใหม่ได้เด้อจ้ะเด้อเพิ่นขายเพิ่นขายเอ่อเอ่อรสดีแล้วก็ข้าวคั่วพริกคั่วแล้วก็กุนเชียง หลายอย่างจ้ะพี่น้องหลายอย่างเขาเขาไปคุยกับเพิ่นเองได้เนาะหลายอย่าง นี่จ้ะ พี่ใหม่ก็สิทอดกินพี่ใหม่หิวข้าวพี่ใหม่อยากกิน พี่ใหม่อยากคืออยากกินกุนเชียงทอดมื้อนี้ เดี๋ยวเอ่อ เอ่อ กินกับข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวดีเนาะจั่งสิแซ่บเนาะพี่น้องเดี๋ยวพี่ใหม่สิกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสินึ่งข้าวเหนียว พี่ใหม่เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องอันกุนเชียงนี่แนวอื่นเฮ็ดเป็นอยู่ หมูหมูยอพี่ใหม่ก็เฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่ากุนเชียงเฮ็ดบ่เป็น แต่ก็อยากสิลองเฮ็ดอยู่ ถ้าถ้าถ้าเราเฮ็ดได้กินเองก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราเฮ็ด มันก็ธง นี่เด้มันก็ขึ้นอันนี้อยู่ ว่าพี่น้อง ธงชาติไทยเยอรมันธงกับธงไทย พี่ใหม่ก็บ่มีหยังจะถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อมากินกับพี่ใหม่เด้อแซ่บๆนำกัน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ใหม่เด้อจ้าเด้อ จะไปหาเพื่อนๆทุกคนนั่นแหละจ้า ไปหาไผซ่าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพี่น้อง พี่ใหม่ก็สิไปหาทุกคนนั่นแหละจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืม Subscribe และกดติดตาม จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย